วันนี้นนทกอยู่ที่ ไอ ดี สี่หนึ่งเก้า นะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี วี ศูนย์ ทิปทิปนะครับ ก็คือเติมซื้อพาร์ทไปแล้ว แต่ยังเป็น วี ไอ พี ศูนย์ อยู่นะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้นะ เนี่ย ขึ้นสีแต้ม <laughs> แต่ยังเป็น วี ไอ พี ศูนย์ อยู่นะ ผมไม่ได้โกหกนะ ยังเป็น วี ศูนย์ อยู่ ก็ตรงนี้คือซื้อพาร์ทตรงนี้ไปนะครับ เนี่ย แล้วรับของรับฟักทองมา อันนี้นะ ฟักทองที่ได้รับมาก็คือ แปดร้อย กว่า เอาไปแลกตัวนี้มาแล้ว นี่ คิวเรียมอาราว่านะครับ แลกมาแล้วโลกเปลี่ยนเลยครับ จากที่ว่าเริ่มตันๆนะ ด่านก็ตัน ขึ้นลานก็ตัน แล้วก็ที่สำคัญเริ่มตีวุ่นวายตายแล้วครับ นะครับ เริ่มได้ชิป ไอ้สามตัวนี้ไปแล้ว ทั้งมิว ทั้งลูเกีย ทั้งเคลกา ก็วันนี้จะไม่ได้มาพูดไอ้เรื่องฟักทองนะ จะมาเริ่มทำประดับกันนะครับ สำหรับอดีตนะ ประดับที่เริ่มทำไปแล้ว ผมเริ่มทำมาตั้งแต่เวล สี่สิบห้า ตั้งแต่ที่ว่ามันเริ่มใส่ประดับได้นะ ก็เริ่มทำมาเลย ตัวประดับจะสังเกตว่ามันมีหลายสีใช่ป่ะ เรามาดูตรงนี้ ตรงที่สมุดภาพจะได้เข้าใจง่ายๆ ดูภาพ อ่า นี่ มันจะมีตั้งแต่สีขาว สีขาวนี่คือเราไม่ใช้แล้วนะ เราไม่ใส่สีขาว สีเขียว ก็ไม่ใส่ จะเริ่มใส่เนี่ยสีฟ้านะครับ สำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นนะ แล้วก็ไปสีม่วง นี่ตรงนี้ เห็นนะ สีของตัวประดับมันจะไม่เหมือนกัน เห็นนะ อันนี้เป็นทองดำเรายังใส่ไม่ได้ สีขาวตัวข้างในมันก็จะเป็นสีขาวแหละ สีเขียวก็ข้างในก็จะเป็นสีเขียว เห็นนะ สีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า เห็นนะ แล้วตัวประดับมันจะมีเวลบอกนะครับ ว่าเวลไหนที่จะใส่ได้ เราก็ดูตรงนี้นะ ในอย่างนี้เวลเราจะใส่ไม่ได้ใช่ป่ะ เราเขียนว่าเลเวลใส่เจ็ดสิบห้า ถ้าเวลไม่ถึงก็คือใส่ไม่ได้ อย่างนี้เวลห้าสิบห้า เวลเราถึงเราก็ใส่ได้นะ อันนี้เลเวลใส่สี่สิบเจ็ด อันนี้สี่สิบเก้า นะ เราก็ใส่ได้ สำหรับคนที่เติมน้อยๆนะ ไม่ถึง วี ห้า นะ ผมแนะนำให้เลือก status ตั้งแต่ตอนที่เรา drop มาเลยว่าเราจะใส่ status อันไหน ที่แนะนำที่สุดก็จะเป็นพวกบวก อี เอ็กซ์ พี นี่นะครับ อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ย มันจะทำให้เราใช้ประดับในการตีบวกน้อยกว่าปกตินะครับ เพราะ อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยมันคือ อี เอ็กซ์ พี ของประดับนะครับ อย่างสมมุติเรากดอัปเกรดประดับใช่ป่ะ อย่างเงี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยคือ อี เอ็กซ์ พี ของประดับนะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย มันจะเป็นโบนัส สมมุติว่าเราบวกไปอันนึงอย่างนี้ใช่ป่ะ อย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะได้บวกไปอีก สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้นะ เปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ยิ่งไปไวนะครับ ตรงนี้ ก็เหมาะสำหรับคนที่ประดับหายากๆนะครับ สำหรับไอดีเริ่มต้น ผมแนะนำให้หาประดับ สีส้มใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ตีบวกไป ซึ่งถ้าเรามีครบทั้งสามตัวแล้วนะ มีประดับครบ ใส่ทั้งสามตัวแล้วนะ แนะนำให้ไป เอาประดับขาว ประดับขาวจากตรงนี้นะ จากแข่งโลก นี่นะ ซื้อมาอันนึง แล้วก็ตีบวกไป นี่นะ มันก็จะสุ่มออก เนี่ย มันจะออกเป็นสีขาวใช่ป่ะ เราก็เอาไปตีบวก ตีบวกก็คือเอาประดับอันอื่นที่เราไม่ได้ใช้เอาไปย่อย ประมาณนี้นะครับ บวกไปให้เต็มร้อย แล้วค่อยเอาไปรวม เอาไปรวมนะครับ รวมแล้วมันก็จะ ข้าม อย่างสมมุติว่าเรารวมจากสีขาวไปใช่ป่ะ มันก็จะเลื่อนขั้นไปเป็นสีเขียว ในนะจากสีขาวเงี้ย บวกไปถึงร้อยแล้วใช่ป่ะ แต่ status มันได้แค่นี้ไง เรื่องเรื่องเราจะต้องไปเสียเวลารีอีก ซึ่งเวลารีอ่ะ มันก็ต้อง ถ้าเป็นสายฟรี V ไม่ถึงห้านะ มันก็จะ อ่า กดผิด กดผิด เนี่ย เวลาล้างเนี้ย เวลาเรารีเซตประดับใช่ป่ะ ถ้าเป็นสายฟรี มันก็ต้องใช้ประดับอันหนึ่ง ถึงจะล้างได้ เห็นป่ะ ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา เปลืองเข้าไปอีก นะครับ สำหรับสายฟรี V น้อยๆนะ V ไม่ถึงห้า แต่ถ้าเป็น V ห้า มันสามารถใช้เพชรรีได้เลย ซึ่งอันนั้นจะสะดวกกว่านะครับ เพราะเพชรค่อนข้างจะหาง่ายกว่าประดับนะฮะ ผมถึงว่า ให้เลือกมาจากสีม่วงนี่เลย เห็นไหม สีม่วงมันจะมี status สีช่องเงี้ย เราก็เลือก แล้วค่อยเอาไปรวม พอรวมเสร็จ เราก็ค่อยมาตีบวก อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะประหยัดกว่า ที่ว่าเอาสีขาว ไปรวมไปเป็นสีส้มเลยนะครับ แล้วก็เอาไปเป็นสีส้มเงี้ย เพราะตอนที่ มันเป็นสีส้มอ่ะ เราจะได้โบนัส status ของมันตรงนี้นะ ไอ ตรง สามร้อย เอ ที เค ร้อย speed แล้วก็ พัน เอช พี ตรงนี้นะ ต้องครบเซตนั้นก่อนนะครับ ครบเซตถึงจะได้นะครับ ซึ่งการรวมเนี่ย ของประดับแต่ละสีนะ มันจะสุ่มออกนะครับ มันจะกำหนดไม่ได้ว่า อย่างสมมุติว่าอันนี้ผมใส่ไทเทเนียมอยู่ใช่ป่ะ อันนี้ชื่อมันไทเทเนียมนะ และเอาสีขาวที่บวกเต็มร้อยไปแล้ว เอาไปรวมไปเรื่อยๆ แล้วมันจะออกเป็นไทเทเนียมตรงเซตไหม มันสุ่มออกครับ มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะออกเป็นเซตที่เรารออยู่นะ <coughs> ก็คือมันสุ่มออก มั่วๆไปอะ ประมาณนั้นนะ บางทีเราอาจจะรวมมาแล้วเราไม่ได้ใช้เลยก็ได้ ตีบวกเต็มร้อยเสียโอกาสไปเฉยๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นเซตเดียวกันนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย เห็นไหม มันก็จะมีไอ้ตรงดาว อันนี้เป็นเซต star นะ มันต้องให้ตรงเวลมันด้วยนะ อย่างอันเนี้ยเป็นสีขาวเห็นไหม ส่วนอีกอันเป็นสีเขียว ตรงนี้ก็คือไม่ตรงเซตนะครับ ถึงจะเป็นเซต star เดียวกัน แต่เวลไม่ตรงกัน มันก็จะไม่ได้โบนัส status นะครับ ตรงนี้ต้องสังเกตด้วย เพราะงั้นทางที่ สะดวกที่สุด ก็คือเรารวมจากสีม่วงมา แล้วก็ให้มันสุ่มเซตไป พอครบเซตแล้ว เราเอามาใส่ให้ครบเซต แล้วก็ค่อยมาตีบวกนะครับ จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ อันนี้ผมคิดอย่างนี้นะ ถึงมันจะ อ่า ยังไงอะ มันดูแล้วมัน เหมือนจะเปลืองนะ แต่ผมว่าประหยัดกว่านะ เพราะอย่างเงี้ยเราบวกไปอะ บวกไปเต็มร้อย โอเค ชิ้นนี้ ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะสุดจริง ก็คือว่าใช้กล่องในการบวกให้ไปถึงร้อย น้อยกว่าจริง แต่เวลาเรารวมให้เป็นสีทอง มันสุ่มเซตนะครับ บางทีเราอาจไม่ได้ ไอ้ตรงที่เรารอ ก็คือเราอัพไปเสียเปล่าๆเลยนะ เราจะต้องไปสุ่มหามาอีก ไปตีบวกมาอีก เพื่อที่จะให้มันครบเซต ให้มันตรงเซต ประมาณนี้นะครับ ก็คือสำหรับ คนที่จะเอาสีขาวมาบวกนะ ผมแนะนำว่าให้มีเซตให้ครบก่อนนะครับ อันนั้นนะโอเค ผมคิดว่าถูกต้องที่สุด ถ้ามีประดับใส่ครบแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีไม่ครบเงี้ย ตัวหลักเรายังก้องแก้งก้องแก้งอยู่งี้นะ ผมว่าบวกไอ้ที่เราใส่ไปเลยอะ เหมาะกว่านะครับ อันนี้สำหรับประดับนะ แล้วก็อีกทางหนึ่งที่สะดวกที่สุด ถ้าใครมีเพชรมีฟักทองนะ อย่างอย่างสมมติผมซื้อกิจพาร์ทมาแล้วใช่ป่ะ มันจะมีฟักทองเหลืออยู่ หลังจากที่เรียกยูโนวามานะ ฟักทอง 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 นี่ ผมเหลืออยู่สามร้อยกว่าใช่ไหม มันจะมีกิจปาฏิหาริย์ตรงนี้ นี่ อันนี้เมื่อเช้า ต้องยอมรับเลยว่ามือลั่นไปห้าร้อยแต่ไปกดไอ้นี่ปีนหอ เอ้ย เสาท้องฟ้า มือลั่นไปห้าร้อย ไหนล่ะ อ่า นี่ ตรงนี้ มันจะใช้เพชร ใช้ชิปนะครับ แล้วก็ฟักทอง ฟักทองหนึ่งร้อย ก็คือใช้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เพชรห้าร้อย แล้วก็ชิปอีกร้อยมั้ง ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็คือเราจะได้ครบเซตเลยนะ นะครับ เป็นเซตทองดำ อันนี้เป็นของเวลหนึ่งนะ ก็คือเวลเท่าไหร่ก็ใส่ได้อะ ยกเว้นเวลศูนย์ที่จะใส่ไม่ได้ แต่เวลศูนย์คงไม่มีอะ เริ่มเกมมาก็เวลหนึ่งเลยใช่ไหม ก็คือใส่ได้ทุกเวลเลยนะ แต่ตรงเนี้ยเวลาเราเรียกมา มันจะสุ่ม status ออกมานะครับ ก็ตรงนี้ผมตั้งใจจะเรียกอยู่แล้วแหละ พอดีที่ว่ามือลั่นไปด้วย เนี่ย กิจใช้เพชร มือลั่นไปห้าร้อยพอดีเลยเห็นไหม เราก็จะได้กิจใช้เพชรสองพัน แต่ไม่น่ามือลั่นแหละไปซื้อของในฟาร์มซะดีกว่า <laughs> แต่ก็ตัดมือทิ้งจริงเพชรยิ่งหายากอยู่ ก็ตรงนี้เราก็มาแลกให้มันครบเซตเลย อันนี้เราค่อยไปตีบวก นี่แลกไป แลกไปให้ครบเซต อ่าพอเราครบแล้วใช่ไหมฟักทองเราหมดแล้วนะ เราก็มาดูว่า status มันได้แค่ไหน นี่เห็นไหม มันจะเป็น เอส พี ซี โอเคเลย นี่ เอส พี ซี อ่ะ speed ก็ไม่ถึงก็ขี้เลยนะ นี่ก็คือเราใส่ได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปลองใส่ให้ดู เราถอดอันนี้ก่อนนะ ถอดออกไป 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 แล้วก็ใส่นี่เข้าไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ อ่าก็พุ่งมาเหมือนกันนะพลังพุ่งมาเหมือนกัน อ่า speed ก็เพิ่มเห็นไหมเพราะมันได้ตรงนี้ครับสำหรับประดับนะขนาดเราบวกน้อยๆนะ ไอ้สีส้มนั่นเราบวกไปแล้วใช่ป่ะอันนี้คือยังไม่ได้บวกสักอันเลยนะ มันจะได้ตรงนี้ นี่เห็นไหมที่เป็นเขียวๆเนี่ย บวก เอ ที เค บวก เอ พี ซี บวก speed บวก เอช พี เห็นไหมนี่คือเราใส่ครบเซต แล้วมันได้โบนัส status มา แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ถอดออกไป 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 แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็อันนี้ เอส พี ซี ห้าจุดสามเหมือนกันเนาะอันนี้ได้เลือด อันนี้ได้ เอ พี ซี ได้ เอ ที เค อ่ะใส่นี้เข้าไป อ่าเราก็ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ประดับลงมาเรื่อยๆ จากประดับที่เราอัพไปแล้วนะ แต่เราต้อง เข้าใจเรื่องประดับก่อนนะไปดูตรงรูปภาพ ถ้าเป็นประดับส้มอ่ะมันจะแยกเป็น อันนึงเป็นของ เอ ที เค อันนึงเป็นของ เอส พี ซี ก็คือถ้าเป็นเซต star เนี้ย มันจะเป็นของ เอส พี ซี นะครับตรงนี้คือผมรวมมานะรวมแล้วได้มา เลยเป็น status ไอ เอ ที เค <coughs> ส่วน ไอ ไทเทเนียม จะเป็นของ เอ ที เค นะครับตรงนี้ ถ้าเรา drop มามันก็จะเป็น เอ ที เค แต่ถ้ารวมมามันก็อาจจะออกเป็นอย่างนี้ได้นะ นี่นะประมาณนี้นะ นี่เราก็มาหาตีบวก เราจะตีบวกอันนี้แล้วนะ ซึ่งอันนี้มันจะใช้เยอะหน่อย แต่ก็ถือว่าเรามีเซตครบแล้ว เวลาเราหาประดับ วิธีหาประดับนะ หลักเลยหาจากตรงนี้ แข่งข้ามเซิร์ฟ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นหมดแล้วล่ะ มันจะมีด่านที่ drop กล่องประดับ นี่หนึ่งนี้หนึ่งอัน เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน หาประดับ มันก็จะ drop ได้ นะฮะอันนี้ไม่ใช่ สำหรับเวลน้อยก็มันจะหาได้เรื่อยๆนะครับ อย่างอันนี้มันต้องปลดล็อกก่อนเนาะ ก็พวกนี้มันจะหาได้หาประดับได้หมดเลย ด่านหลังๆนะ แต่ตอนนี้ก็คือจะหาได้แค่สองด่าน ด่านนี้กับด่านนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกิจใช้เพชร กิจใช้เพชรนะครับ อันนี้เรายังไม่รีบหา เดี๋ยวเราไป drop เอาไว้ก่อน นี่ กิจใช้เพชรมันจะได้กล่องประดับเห็นป่ะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ยันสุดเลยนะ ถ้ามีเพชรครบแล้วนะ ถ้าไม่ครบ อย่าเพิ่งไปใช้ครับ สะสมไว้ก่อน <coughs> รอให้ครบ อย่างนี้ครบหมื่นมันก็จะได้กี่กล่องนะสี่สิบห้ากล่องใช่ไหม อันนี้เรามีกล่องไหม อ่า เรามีกล่องม่วงก็เปิดไป เพราะเราจะเอาไปตีบวก แล้วก็มาหาอันนี้อีกอันหนึ่งตรงที่แข่งโลก ตรงนี้เวลาจะซื้อ ผมแนะนำให้ซื้อ ช่องสีฟ้านะ เวลาเอาไปตีบวก มันมีโอกาสออกสีม่วงอยู่นะครับ นี้ แล้วก็ซื้อเข้าไป อ้าว เด้งมาอะไรตรงนี้เนี่ย อ้าว กดผิด โอ้ย <laughs> เครื่องแหลกซะรวนเลย แม่เจ้า ก็ประดับเราพยายามไล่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 ลงไปนะ อันไหนที่เราไม่ใช้ก็ใส่เป็นทีมรองเป็นตัวรองอะไรไปอย่างนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปทำตรงนี้ก่อน ซื้อไปก่อน เผื่อออกสีม่วง ถามว่ามันมีโอกาสออกสีทองไหม ก็มีนะครับ ผมเคยซื้อจากตรงนี้ได้สีทองมาเหมือนกัน แต่มันก็ออกยากอยู่ครับ อ่ะ ได้สีฟ้าเห็นนะ สีม่วงก็มีออกนะครับ แต่มันก็ออกยาก ก็คือพวกประดับขาวประดับเขียวประดับฟ้าเนี่ยเอาไปตีบวกให้หมดเลยครับ เราจะเก็บไว้แต่ประดับม่วง เอาไว้รวมนะครับ ซื้อไปให้หมด อ่า ม่วงไม่ออก หมดแล้ว นี่เราก็ไป ตีบวก สำหรับอนุว่าผมแนะนำให้ตีบวกสปีดไปหนักๆเลยนะ เราเร็วกว่าได้จะได้เปรียบครับ อัปเกรดแต่ตรงนี้จะใช้ทองค่อนข้างเยอะนะ เวลาตีบวกประดับเนี่ย ใช้ทองเยอะมาก เพราะงั้นเราก็ดูทองด้วยนะครับ เผื่อใช้อย่างอื่นด้วย อืม บวกได้ อี เอ็กซ์ พี มาหน่อยเอง ได้ทีละหน่อยครับ แต่เราบวกแล้วเราใช้ได้เลยไง นี่แหละ มันดีตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปเสียเวลารวมใหม่ ก็ดูเหมือนจะเปลืองนะ แต่ผมว่าเป็นทางที่เหมาะที่สุดแล้วแหละ อ่า ทีนี้เราก็จะไปรวมประดับม่วง อ่า เรามีครบแล้ว ทีนี้เราก็ดูว่าเราขาดเซตไหน เราจะรวมอะไรนะ อย่างอันเนี้ยไทเทเนียม ผมขาดสร้อยอยู่ใช่ไหม เนี่ยไทเทเนียมผมขาดสร้อย ส่วนอันนี้ผมขาดรองเท้า เห็นไหม เราก็เลือกรวมจะสร้อยจะรองเท้าก็ได้นะครับ รวม สร้อยเราก็เลือก status จากตรงนี้เลย ตรงนี้เป็น เอ พี ซี ตรงนี้เป็น เอ พี ซี อ่า อันนี้มีลดเวลด้วยเห็นไหม เดี๋ยวเวลเครื่องประดับสวมใส่ลบหก อย่างอันนี้มันคือเวลเจ็ดสิบห้าใช่ป่ะ ลบหก ก็เหลือเวลหกสิบเก้า ก็คือเวลหกสิบเก้าเราก็ใส่ได้เลย อันนี้เหมาะตอนที่ว่าเราจะเอาไปทำเป็นประดับทองดำนะ ตรงนี้นะ งั้นผมใช้อันนี้ เพราะทองดำมันใส่ได้ตอนเวลเก้าสิบห้าใช่ป่ะ ตอนรวมม่วงอ่ะ เราไม่ต้องใส่ไอ้นี่นะน้ำยา เพราะเวลามันติดมันก็ติดขึ้นมาเลย อย่างอันนี้ผมก็รวมมานะ แต่มันมีโอกาสวืดกันแหละ บอกตรงนี้เห็นไหมผมทำสองอันนี้ผมรวมมานะ เนี่ยอันนี้ลดเวล ผมเตรียมไว้ทำไอ้นี่ไง ประดับทองดำ อันนี้ประดับส้มยังมีน้อย มีไม่พอ ก็ค่อยๆสะสมไปครับสำหรับกล่องนะ ตอนนี้พลังเท่าไหร่แล้ว แปดแปดแล้ว พุ่งมาเพียบเลยนะ ทีแรกแปดสี่ <laughs> ตอนนี้แปดแปดแล้ว แล้วก็ อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้บอก นี่ ใบแม็ก ติดอันไหนล็อกอันนั้นไว้เลยนะครับ เวลารีสายฟ้า <coughs> แล้วก็รี ถ้าเกิดว่ามันจะหมดอย่างเงี้ย เหลืออยู่หลักร้อยเงี้ย ก็รีให้มันติดเยอะๆไว้ พอครับ แล้วก็รอดองไว้ แล้วค่อยมารีใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราไปตามตะบี้ตะบันรีเงี้ย เกมนี้มันเสียอย่าง ยิ่งรียิ่งหมดเยอะครับ ตรงนี้ใบแม็กผมยังไม่ใส่นะ ผมรอไว้ใส่ speed ก็คือสะสมไว้ ไหนครับใบแม็ก อ่า นี่ มีหกร้อยกว่า เก็บไว้ใส่ทีเดียวเลยนะ แล้วก็ ซี ดี Skill ก็สะสมไว้ครับ ไปรอทำตัวต่อไป อย่างนี้ผมใส่ครบแปดช่องไปแล้ว ก็คือเราใส่เวลสองเวลสามแล้ว ทีเนี้ย ก็มันจะมีให้ล็อกนะครับ ล็อกได้ ก็คือตรงนี้รอ ซี ดี Skill เยอะๆก่อน เราค่อยมาล็อก แล้วก็มาใส่ใหม่นะครับ นี่ผมโชคดีได้ริบบิ้นมาด้วย ก็ตอนนี้เรามีประดับทองดำใส่แล้วนะ หล่อแล้วนะ เห็นนะ speed ทีแรกของผมมันเท่าไหร่อ่ะ อ่า หมื่นแปดไอ้พันแปดกว่า ติดหมื่นแปด พันแปดกว่า ตอนนี้เป็นสองพันแล้ว ผลมาจากประดับเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับ ประดับ เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ สำหรับอันว่านิสัย ผมเรียกนิสัยขี้หงุดหงิดมานะ เพราะตรงนี้ผมเน้น speed ไง แล้วก็ตัวมันเป็นสองสายใช่ป่ะ ก็เป็นลบป้องกันดีกว่า ดีกว่าไปลบ เอ ที เค หรือลบ เอ พี ซี นะ แต่ลองมาก็จะเป็นนิสัยขี้ขลาดหรือร่าเริงนะครับ ขอให้บวก speed อะ ได้หมดครับ เพราะตัวนี้มันเน้นไอ้นี่ อันนี้เราไปดูที่ แข่งโลกแล้วกันเนาะ โอ้โหมีแต่ล้านกว่างั้นเลย ลองดูแล้วกันนะ อันนี้ auto ด้วย <laughs> ของผมแค่แปดแสนเอง ยังไม่ถึงล้านเลย ทีแรกว่าจะไปลองไอ้โหมดแข่งโปเกมอนให้ดู แต่ โม้นานไปหน่อย <laughs> นี่ครับเราได้แช่แข็งโหมันล้างสถานะได้ โอ้ย มันล้างสถานะได้ แล้วอันว่ามันเสียเปรียบตรงนี้แหละ ถ้าเขาล้างสถานะได้ก็ ถ้า damage เราน้อยนะ แล้วก็ตีเขาไม่ตาย เราลองล้างสองนะ มันจะล้านกว่ากันเลยของผมแปดแสนแปด อุ้ย เนี่ยครับ เรายังไม่ได้โรยเกลือ เราก็เลยเสียเปรียบนิดหน่อย โอเคนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ห่างเกิน ห่างเกิน ห่างเกินไปหน่อย เดี๋ยวไว้ค่อยทำใหม่ แล้วค่อยเข้าไปลุยใหม่ ก็จากที่ว่าติดด่าน ด่านไม่ค่อยจะผ่านนะ แล้วก็อันดับอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบกว่านะ เมื่อวานลองเล่นมาก็ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ เนี่ยนี่เจอแต่ล้านกว่าหมดแล้ว เห็นนะ แล้วผมเวลเท่าไหร่เองหกสิบแปด ของเขาไปจะแปดสิบกันหมดแล้วอะ แล้วเขาเหลือโหมดอะไรอีก อ่ะ เดี๋ยวลืม อันนี้สำคัญนะสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้น ไอ ผจญภัยเนี่ย มันจะเพิ่มตรงนี้ไง ตรงนี้ยิ่งเยอะเรายิ่งดีนะครับ status เพิ่ม status เราเลยนะ ตรงเนี้ย ก็เหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกอะไร บันทึกผจญภัยอะไรเงี้ย เขาเรียกประสบการณ์คือค่าประสบการณ์ ประมาณนี้นะครับ ยิ่งเยอะแล้วก็ยิ่งเก่งนะครับ เราลองไปดูแข่งโปเกมอนเนาะ ไม่ auto แล้วกันนะ ลองดูสัก สามสี่ด่าน ผมพยายามเอาอโนวาหลบ หลังๆนะ เพราะเวลา auto อะ ไอตัวกลางมันจะโดนตีก่อนนะ เราถึงต้องแอบแอบไว้ ให้มันไปตีตัวอื่นแทน ก็อนาคตผมจะเรียกไคโอก้ามานะ เอามายืน เอามายืนกลางไว้ มีพลังเรานำเนาะ ก็อดีนี้เริ่มมาที่หลังเขาค่อนข้างเยอะครับเอายี่สิบสองนาทีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับสำหรับไอดีเริ่มต้นแบบนี้นะ จากที่ว่า วางแผนไว้ว่าจะเอาไปสุ่มหาตัวเนาะ นี่ลงทุนไปสี่ร้อยเจ็ดสิบ อา ได้แอนโนวาเข้ามาเล่นได้ประดับมาอีกเซตหนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบผมก็ว่าจัดว่าคุ้มนะ แล้วตอนนี้ประดับคงจะทุ่มไป ที่ประดับเซตหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้เราเอาไว้เล่นด่านสำรวจด้วยไง เวลาที่พลังด้อนถึงนะ อลังการครับ ก็สำหรับรีวิวอนุว่าไปดูได้นะครับผมเคยทำไปแล้ว skill ของมันแต่ละ skill นะ ไปย้อนดูกันได้นะครับ ก็ที่ว่าอนุว่ามันเน้น speed มันต้องโรยเกลือก่อนใช่ไหมมันถึงจะถึกขึ้นอ่ะ จะต้านพวกต่อสู้ต้านพวกศัตรูน้ำแข็งได้ เพราะช่วงอดีเริ่มต้นอ่ะไอ ต่อสู้มันจะเยอะไง ถ้า speed เราดีก็จะได้เปรียบขึ้นเยอะครับ น่าจะทันแหละเวลา ร้อนไปไวดี <laughs> ก็เวลาเราจัดทีมนะ เราเริ่มทำทีมเนี้ย เราพยายามหาทีละตัว แล้วก็ ฟาร์มไปทีละตัวนะครับ ปั้นไปทีละตัว อย่าเพิ่งไปใส่ของทีมสองทีมสามอะไรเงี้ยอย่าเพิ่ง ทำทีมหลักให้มันได้ก่อนครับ เขาทีมหลักเนี่ยเราจะใช้ไปฟาร์มของด้วย อย่างในโหมดวุ่นวายหรือโหมดตีบอสเนี้ยเราใช้ทีมหลักไปอย่างเดียวเลย ทำโดดๆไปเลย ปั้นทีละตัว ปั้นทีละทีมครับ ถ้าเราหลายใจไปปั้นทีมสองทีมสามเลยเงี้ย มันก็จะไม่โหดสักทีครับ ตีไม่ยุบ ตีไม่ยุบนะครับ ดูอันนี้ว่านะครับ อืม นะ นะ ตัวอื่นตีไม่ยุบเลยนะ <laughs> นะครับ ก็คงขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม